นะเดี๋ยวกูจะเอาถุงยัดปากเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้ยมอนกูไม่อยากกินเฉาก๊วยชากังราวกูจะนอน
มึงพลาดแล้วแหละมึงไม่กินอ่ะ
เฮ้ยมอนกูรำคาญว่ามึงกลับไปแดกโดเรกิไป
ทำไมต้องตะคอกม่อนด้วยว่าเสียใจนะอืมอ๋อ
ม่อนไปกินเฉาก๊วยก็ได้ปะ
จริงอ่ะ
เออแต่มึงจ่ายให้กูนะไอ้ควายม่อนกูจะแดกค่าถ้วยใส่รากบัว
จ่ายให้ก็เหี้ยและไอ้สัตว์แดกเองก็จ่ายเองดิ
น่าน่าไอ้เหี้ยม่อนมึงเลี้ยงกูหน่อยหน้านิดเดียวเองรอตรงนี้ก่อนนะอีชิซึกะเดี๋ยวกูไปหาอะไรให้มึงแดกนะ
จ้าอีสัตว์เร็วๆนะกูหิว
อ้าวมึงโดนกูอีกชิซึกะมาแล้วรอนานไหม
ขากูเป็นตะคริวหมดแล้วค่ะ
นี่นะชาวกล้วยชากังราวแล้วก็ชาถังเช่านะ
ขอบใจรสชาติเหมือนเยี่ยวหมาเลยจ้ะ
อ๋อมันก็คือเยี่ยวหมาผสมถังเช่าใหญ่ละมึงก็ฉลาดดีนะอีดอกที่เพิ่งรู้นะแล้วไม่ใช่เยี่ยวหมาอย่างเดียวนะยังมีเยี่ยวกูด้วย
แหมอีแว่นมึงคิดว่ากูจะตกใจเหรอเยี่ยวในกีซิงี้กูก็แดกมาแล้วจ้า
ฮะอิชิซึกะ
ไงเฮียแวะเดี๋ยวกูจะร้องเพลงลุงเลิงให้มึงฟังนะ
อ้า
ฮีเออฮีองควยตุยฮีเป่าคุยกระบวยเป่าแต่
ทำไมกูต้องมาฟังไอ้เหี้ยแอนร้องเพลงด้วยเนี่ย
ฮีบอกมันมีแท้ฮีเป่าแต่ฮีองควยตุยเยียดโว้ยเยียดเยียดจริงๆ
หยุดหยุดได้แล้วแม่มึงไม่รักเหรอ แม่ครับผมขอเจ็ดพันห้าไปเปิดบ้านพูลวิลล่าหน่อยสิถ้ามึงจะไปเป็นเด็กแว้นอัปเกรดมึงก็ไม่ต้องมาเรียกกูว่าแม่
มึงก็เป็นเด็กกระโปรงคนนึงแหละโนบิตะ
โอ้ยเหี้ยม่อนถ้ามึงไม่ควักเหี้ยเลยมามึงก็หุบปากซะ
โอ้ยเหี้ยแว่นมึงใจเย็นดิงั้นมึงเอานี่ไปเลยหนังสือวิธีการเป็นหัวจ่าย
โอ้โหมึงมีหนังสือปัญญาอ่อนแบบนี้ด้วยเหรอโปรดเรียกฉันว่าโนบิสุดซ่าอาม่ายังยกนิ้วให้
มึงเป็นเหี้ยอะไรก่อนไอ้สัตว์
แม่อิจฉาฉันละสิไม่มีคำคมเฟี้ยวๆแบบนี้
โนบิกลับบ้านไปนอนเถอะจ้ะ
รู้ไหมว่าหนังสือเล่มนี้มันรวมคำคมเด็กแว้นสุดเฟี้ยวยุค ห้าจุดศูนย์ เลยล่ะ
นี่ฉันก็อ่านหน่อยเซ่
เออด้วย
กูเชื่อเลยเดี๋ยวไอ้เหี้ยแอนมันก็จะแย่งไปอ่านคนแรกกูก็คิดเหมือนมึงอะ
เหี้ยไอ้มันบ้าอำนาจจะตาย
กูพูดเฮียอะไรให้ปากแหลม
ทุกคนจะต้องพูดคำคมแข่งกันใครเฟี้ยวสุดเป็นหัวหน้าจิกโกไส้ยามาฮ่าบรื่นๆ
ดีไม่พอขออภัยพอดีผมใส่ใจไม่ได้ใส่อ่ะ
หุบปากไอสัตว์โคตรเก่าเลย
เรียกเราว่าอสรพิษแต่อย่าสะกิดเดี๋ยวจะติดใจรถมึงไม่ได้แรงแต่ที่กูยอมให้แซงเพราะเดี๋ยวแกงแม่กูหก
เบื่อแล้วอบายมุขอยากเอาหัวซุกอวัยวะ
คำคมของพวกนายแต่ละคนอย่ากระเด็นกระโปรงหัวโคกอ่างอาบน้ำเลย
ถ้าไม่อยากปากเบี้ยวก็อย่าเบี้ยวให้มากนะไอ้แว่น
สรุปว่ามีใครอยากจะเข้าแก๊งจิโกไส้ยามาฮ่าบรื่นๆบ้าง
อีดอกชิตกะแม่งทำอะไรอยู่วะเนี่ยห่วยกูต้องตามมืออีกละที่ไหนได้พวกมึงสองตัวก็มานั่งอยู่ตรงนี้นี่เองตอนสักห้าหกขวบหลังบ้านมันเป็นคนจีนแล้วแบบอยู่แถวพรานนกมันเป็นลาดไปเป็นพื้นไม้แล้วเราก็ถือส้มมันกลิ้งเราบอกว่าหยุดเดินไปดูมันหยุด
อ้าอ้าบ่นเหี้ยอะไรของมันวะ
ชิตกะจังทำอะไรอยู่เหรอ
ทำอะไรก็ได้ที่ไม่ต้องเสือกอาจารย์
ใช่ไม่เสือกนะ
มึงจะไปไหนก็ไปเลยจ้ะอีสัตว์มึงเล่าต่ ดิ
อ่ะต่อนะเดินไปดูมัน
เอ้ย
สมอยู่
ชิซุกะมึงสวยตายแล้วไอ้เหี้ย
โดยไม่มีอะไรมากัน Facebook สิตาวงทองที่เป็นภาษาอังกฤษไม่จริงทุกคนรู้แฟนคลับรู้ฉันใช้ภาษาไทยตลอดเพราะฉันคือคนไทยแล้วคนไทยแปลว่าอิสระฉันไม่ยอมไปเป็นทาสคุณหรอกฉันโดนงูรัดสร้างให้ฝันที่แม่
ฟังอะไรอยู่วะเนี่ย
โอ้ยพูดแต่เรื่องเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ใช้ของพี่เซนนี่แล้วกัน
เคยฝันไม่กล้าฝัน คนธรรมดาคนหนึ่งไม่กล้าฝันแต่เขาก็ให้มา อ้ายฉันร้องกรี๊ดเลยชีวิตแม่ก็คือรวยมาก่อน <laughs> ไม่เคยลำบากถึงปัจจุบันก็ไม่เคยลำบากอ๋อคือแม่เสียก็มีผัวเลี้ยงต่อ
แม่งบ่นเหี้ยอะไรของมันวะ
คนปัจจุบันเนี่ยอยู่นานเลยเออโดราเอมอนมึงเข้ามาทำไมมึงไม่ให้เสียงวะ
โนบิตะมึงบ่นเหี้ยอะไรคนเดียววะกูยืนฟังมาสักพักหนึ่งละ